สวัสดีครับ วันนี้มี1 บาท มาซื้องานเพื่อนครับผม
เฮ้ยสุดยอด
คนทางด้านความคิดนะคะ ใจใคร
นี่ครับนี่งานเห็นอยู่นี่ ดู มันเป็น5 บาทนะ
ดีไหมวิธีการ
และนี่งานผมเองได้แล้ว5 บาทด้วย แต่ว่าผมนับเป็นเหรียญเดียวอยู่ดีบิด <laughs> บิด ส่วนตัวเรื่องไหนไปครับ
เลือกอันแรกเลย
ส่วนตัวนะผมชอบงานนี้มาก โอเคผมได้เลือกงานไปที่เรียบร้อย ซึ่งมันเป็นงานที่ มันไม่มีที่อะไรเลยเอาไม่ใช่ มันเป็นงานที่ผมรู้สึกว่าความวิจิตรวิญญาณของผู้สร้างได้ออกมาจากรูปภาพเขามีหน้าเขาอยู่ตรงกลางด้วย เอ้าสุดยอด
งานใครอ่ะ
เราขอฟังเกณฑ์ในการเลือกชิ้นงานหน่อย
ก็ เลือกอันนั้นไปเพราะว่ามันคือ self portrait งาน self portrait
รูปตัวตน
ใช่ self portrait ก็คือการวาดตัวเองหรือถ่ายทอดตัวเองออกมาเป็นรูปของตัวเองเลย
ตัว เอง
ซึ่ง
เจ๋ง
ไม่ได้เจอในงานที่ไหนเลยคิดว่างานชิ้นนั้นโดดเด่นที่สุดในการสร้าง self portrait
ว่ามันเร็วเกินไป
ไม่เหมือนใคร
เรา
ใช่
แล้วคุณ
ก็ควรให้เวลาดูได้นานกว่านี้เว้ยแบบเมื่อกี้
ขอเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ที่เลือกไป
เกมที่เลือกเหรอก็มันต้องแบบเป็นแบบตัดแปะใช่ปะที่ครูบอกแล้วก็ต้องสื่อความเป็นตัวเองใช่
ถูกต้อง
ที่เลือกกันนะ
ที่แรกจะเอากระดาษเปล่าเหมือนกันเพราะตัวเองไม่มีที่อะไรเลยแต่ว่าก็มันไม่ใช่ตัดแปะเรียกว่า
ไม่ได้
ก๊อปปี้วาง <laughs> จะดูว่าใครหรือว่างานชิ้นไหนที่มัน ได้รับ เหรียญมากที่สุด
เราไปดูกันเลย
ดีไซน์นะคะ เห็นด้วย จริงๆแล้วลองลงมาลองลงมาก่อน
อันดับที่สองอันนี้คือรางวัลที่สองใช่ไหม
3 4งานนี้
ว้าว
แก้วจันทร์ แก้วจันทร์นะคะ4 บาทค่ะ
คือที่สอง ที่สามครับที่สามทีนี้
เลยนะคะของใครคะ นี่3 บาทมาเลยลูกนะคะ
เขาเรียกว่าที่สามร่วม
ของเอาเลยลูกเอาเลยนะคะเอาไปเลย อันนี้ได้1สิทธิ์นะคะมารับไปหน่อยแล้วนะคะ